สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่คอร์สเรียนของเราค่ะ ซึ่งคอร์สนี้ทุกคนอยู่กับคอร์สเรียน TikTok Live Commerce ค่ะ ในคอร์สซีรีส์นี้นะคะ ก็จะแบ่งทั้งหมดเป็น สาม อี พี ด้วยกัน และวันนี้ทุกคนอยู่กับ อี พี แรกของเราค่ะ ก็คือเริ่มต้นการทำ TikTok Live ด้วยการสร้างตัวตนค่ะอ่ะ คอร์สเรียนนี้เราจะพาทุกคนมาสร้างตัวตนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนอยู่กับแนทค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแนทค่ะ ทิติรัตน์ถาวรวรรณกิจค่ะ ปัจจุบันแนทเป็น TikTok Expert นะคะ Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ แล้วก็ทำช่องของตัวเองเป็น Content Creator รวมถึงรับบทเป็นวิทยากรค่ะ เป็น speaker ให้ความรู้กับทั้งองค์กรภาครัฐ แล้วก็เอกชนนะคะ เรื่องของการทำ TikTok แล้วก็ทำใน part ของ Marketing Consultant อยู่ด้วย ก่อนหน้านี้แนทก็ทำงานใน Marketing Agency ค่ะ อยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ไปเป็น TikTok Instructor ให้กับบริษัทจีนที่ทำเรื่องของไลฟ์สดในประเทศไทยตอนแรกๆที่ TikTok เข้ามาเลย แนทหวังว่าเนื้อหาความรู้ที่วันนี้แนทเตรียมมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็skill เรื่องของการทำ Marketing การทำ Storytelling แล้วก็การทำออนไลน์เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในคลาสเรียนนี้ค่ะ โอเค เรารู้จักกันมาสักพักแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวเนื้อหาบทเรียนของเรากันดีกว่าว่า วันนี้ทุกคนจะได้เรียนคอร์สอะไรบ้าง หลักๆทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่องของเทรนด์อัปเดตค่ะ เกี่ยวกับการทำ Live Commerce นะคะ รวมถึงได้ปรับ mindset เกี่ยวกับการทำไลฟ์รับไอเดียใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวเนื้อหาที่แนทเตรียมมาวันนี้ แล้วก็ได้เข้าใจ key สำคัญของการทำไลฟ์บน TikTok ค่ะ แล้วก็จะได้เรียนรู้เรื่องของ Do Don't อะไรที่ทำได้ทำไม่ได้บน TikTok นะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราไปได้ไกลกว่าคนที่ไม่รู้ค่ะ รวมถึงได้เรียนรู้เทคนิคการสร้างตัวตน ซึ่งเป็นเทคนิคสำคัญเลยจริงๆสำหรับการทำ TikTok แล้วก็ทำออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะคะ โอเค แล้วคอร์สเรียนนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง เรามาดูกันดีกว่า หลักๆแล้วแนทมองว่าคอร์สเรียนเนี่ยค่ะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะทำธุรกิจขนาดเล็กของตัวเองอยู่ แล้วก็อยากเพิ่มยอดขายด้วยการทำไลฟ์สดบน TikTok เพิ่มนะคะ แล้วก็คนที่อยากหารายได้เสริม หรืออาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้นะคะ ด้วยการทำไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าของตัวเอง หรือว่าการทำ Affiliate อ่าแล้วก็คนที่เคยทำ TikTok เคยไลฟ์สดอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเพิ่มยอดขายไม่ได้ ไม่รู้ว่าติดปัญหาตรงไหน ในคอร์สนี้ก็จะตอบ pain point ของคุณได้หลายข้อเลยทีเดียว แล้วก็คนที่อาจจะเคยขายของอยู่บนแพลตฟอร์มอื่นๆ แล้ววันนี้อยากจะมาเริ่มต้นที่ TikTok ค่ะ ในคอร์สเรียนนี้เราจะได้เรียนอะไรบ้าง แนทแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า chapter ให้ทุกคนได้เรียนกันแบบจุกๆเลยนะคะ เนื้อหาใน chapter แรกเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ Live Commerce Trend Update ค่ะ ว่าตอนเนี้ยโลกของการไลฟ์ไปถึงไหนกันแล้วบ้าง มีเทรนด์อะไรมาบ้าง แนวโน้มเป็นยังไง ยังน่าเข้าไปไหมนะคะ รวมถึง chapter ที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของพาทุกคนไปตั้งเป้าหมายการไลฟ์ แล้วก็วิธีการสร้างรายได้กันค่ะ chapter ที่ สาม จะเป็นเรื่องของ การรู้กติกาพาไลฟ์ปัง ถ้าเรารู้กฎก่อนเนี่ย เราก็จะไม่ติดไม่ขัดตรงไหนนะคะ แล้วก็ chapter ที่ สี่ จะเป็นเรื่องของ TikTok Live Mindset พาทุกคนมาเข้าใจอัลกอริทึมมา get แพลตฟอร์มว่ามันทำงานยังไงค่ะ แล้วก็ chapter สุดท้ายของเราคือ chapter ที่ ห้า นะคะ เรื่องของการสร้างตัวตนก่อนไลฟ์แต่ว่าจะสร้างยังไงให้ปัง ในบทเรียนนี้เรามี framework มาให้ทุกคนได้ลองทำกันด้วยค่ะ โอเค ทุกคนรู้กันแล้วว่าเราจะได้เรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเจอกันที่ chapter หนึ่ง กันเลยค่ะ